ถ้าไม่อยากให้เขาเกาะหนูนั่งมานี่มา
น่ารักอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
จับกล่องอาหารแน่
น่ารักอ่ะ
เอาทำไมกินกันอย่างนี้ล่ะ
ถ้าไม่อยากให้เขาเกาะนั่งลงก็ได้นะคะ
ดูตัวนี้สิ
จุ่มงูหัวเข้าไปนะ อุ้ยน่ารัก
อันดานาวา
อันนี้มีตัวเล็ก
อันดานาวาดูตัวนี้ดิ
ใช่
นาวา
อู้อืม
เบบี
ไม่มีอาหารค่ะลูกไม่เป็นไร กลัวนาวาจะเป็นยังไงไม่ไม่ร้องตื่นเต้น
อันนาวาอยู่นี่น้องดาริน
เอ อเออใช่ใช่กลัวดารินจะดึงหางลีมาคุณบังงงลูกเยอะ พี่อันดาหันหน้ามาหน่อยสิลูก
ไม่เอาวันไหน
Cutie
แมวที่คนอื่น
มาดูกิ้งก่าตัวเบลเลอร์เลย
cutie cutie
กินอะไรนักหนาเนี่ย
บ่นเขาอีกเนาะเอามาตั้งหลายกล่องให้เขากินเยอะๆค่ะ
น่ารักจังอ้วนจังตัวนั้น
ขนนิ่มไหมเท้าก็นิ่มๆนะ
นิ่มจังเลยขนเขา
นิ่มไหม
เขาน่ารักอะแล้วอ่ะ
เอากล่องมาทิ้งฝั่งนี้ได้ค่ะ
อืมเอาวะ
อ๋อ
ระวัง อยู่นิ่งๆค่ะอยู่นิ่งๆ
ต้องเออจับมือแน่นจับแน่น
ไหนได้เลยเลยเลยถ่ายถ่ายพี่นาวาหน่อยถ่ายพี่นาวาหน่อย
ยื่นออกมานิดนึงยื่นแขนออกมานิดนึง
ยื่นแขนออกมาจากตัวหน่อยเลยเออ
โอเคครับผมแบบนั้นเลย
มันก่อมันไม่ยอมไม่ยื่นออกมา
ถ่ายพี่หน่อย เอาไม่เป็นไรงั้นก็เอาเอาที่เขาพอใจ
ตรงนี้ไปเลย
น่ารัก
ใช่ค่ะอันดับแรกคือจะกินผลไม้ของชอบก่อน
แม่กองใหม่หน่อยตัวนี้ไม่ยง
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเรา ไปแล้วอย่างเงี้ย
พ่อเอากล่องใหม่ให้นาหน่อยดิมีเหรอแม่ไม่พอเห็นไหม
มันหิวไม่หยุดเลยอยากได้ตัวเล็กเนี่ย
ลีเมอร์มาเกาะไหล่ตักตัวสิอยากถ่ายรูปอะลีเมอร์โอ๊ยถ่ายให้หน่อยนี่เก่งไงเก่ง
อ๋อ
อย่าตบหางเดี๋ยวเขาตกใจกลัวไม่เอาลูก
หนูอย่าไปอุ้มเขานะคะปล่อยให้เขากินได้เลยค่ะ
มันเขาขึ้นมาก่อน
ค่ะโอเค
อาหารได้ไหมเพิ่มโอ้ตายแล้วมันเหยียบหัวแม่
หมดแล้วค่ะ
หางกับหัวไม่ได้แต่ว่าตัวลูบได้นะ
อาหารหมดแล้ว อืม
ลูบหลังได้เบาๆค่ะแต่อย่าโดนหัวกับหาง
มันไม่กินแล้วอ่ะ
ก็มันไม่มีผลไม้ให้กินอ่ะ
มามี มามีเราอยากได้อาหารเพิ่มลงป้อนนะแค่สองกล่องเอง
ค่ะ หมดแล้วหมดแล้วก็คนละสองกล่องกับพ่อกับพี่ไง
อ้ามันเกาะกระเป๋าหนู
คือ